สวัสดีครับผม วันนี้บ่าวต๋อยพามาชมนะครับผม เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับผม หลายร้อยปีนะครับ ตัวนี้ 300 ปีเป็นอย่างต่ำนะครับ ตัวนี้เนี่ยสูงใหญ่อลังการนะครับ อยู่ที่ไร่กล้วยนะครับ บ่าวต๋อยพอดีมาเห็นที่นี่ก็เลยมาถ่ายรูปไว้นะครับผม พ่อแม่พี่น้อง นี่นะครับ ใหญ่สูงใหญ่อลังการงานสร้างนะครับ ดอกก็จะเป็นดอกสีแดงนะครับผม ดอกสีแดงนะครับ ดอกจาน ไม่ใช่ดอกจานนะครับตัวนี้ <laughs> อ๋อ ดอกมันจะเป็นสีแดงนะครับผม คล้ายๆ ดอกจานดอกอะไรนะครับผม นี่ครับ ชมดูสวยสดงดงามนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง ก็มีนกตัวใหญ่ๆ นะครับผม เป็นนกเอี้ยงนกเขานะครับผม นกเขา เป็นมากินดอก กินดอกตัวนี้นะครับผม อันนี้เป็นดอกยางนานะครับ สวยสดต้นใหญ่อลังการงานสร้างนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง นู่นๆๆ ข้างล่างนะครับ อู้ ใหญ่มากเลยนะครับ โอเค ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ